สวัสดีค่ะ ก็จาก อี พี ที่ หนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ เรามาสร้างแขนกันต่อค่ะ อันนี้ก็วัดวงแขนนะคะ รักแร้ สี่สิบสอง ไซส์ L นะคะ รักแร้ สี่สิบสอง บวกแปดก็ ห้าสิบ ก็วัดวงแขนค่ะ อันนี้ได้อยู่ที่ ห้าสิบ พอดีนะคะ อันนี้แบบตัวนี้ก็อยู่ที่ อี พี หนึ่งเก้าเจ็ด นะคะ อันนี้เราจะสร้างแขนตามตามรูปนะคะ เป็นแนวผ้าไหม ข้างบนเขาจะมีรูดนิดๆ เป็นแขนแบบสามส่วน เขาปลายแขนเนี่ยเขาจะเป็นแนวผ้าไหม เขาจะแบบบานบานนิดๆนะ ก็จะเกยมา เกยมาด้านหน้าประมาณแบบนิ้วครึ่ง ก็เรามาทำกันเลยค่ะก็ตีมาเลยค่ะ เป็นกลางแขนนะคะ ตอนนี้ต้นแขนไซส์ L สามสิบ บวกแปด สามสิบแปด ก็หารสี่ เก้าจุดห้า เราก็วัดมาค่ะ เก้าจุดห้า เป็นแขนสี่เหลี่ยมนะคะ แขนหลักเซนได้แล้วก็ตีลงมาเลยค่ะ ก็จากฝั่งนี้ก็ เก้าจุดห้า นะคะ เก้าเซนครึ่ง ก็ตีมาเลยค่ะ จากอันนี้ก็วัดลงมาค่ะ เก้าเซนครึ่ง เป็นกรอบสี่เหลี่ยมเท่ากัน ตอนนี้ก็หัวแขนนะคะ ขึ้นสามเซน สามเซนครึ่ง สี่เซนได้เลยนะคะ แต่งแบบให้กลมกลืนกัน อันนี้ช่างขึ้น สามเซนครึ่ง ด้านหลัง อันนี้ด้านหลัง ด้านหน้า ด้านหลังลง เซนครึ่ง ท้องแขนลง เซนครึ่ง ด้านหน้าเราแบ่งสามนะคะ ได้แล้วก็ตีเลยค่ะตอนนี้ก็มีเพื่อนๆถามว่าบางทีช่างก็จะจากจุดนี้นะ จะลงหนึ่งเซน บางทีก็จะลงหนึ่งเซน บางทีจากจุดนี้ก็คือจะแบ่งครึ่ง อย่างถ้าช่างจะดูนะ ถ้าต้นแขนใหญ่ๆเนี่ยก็คือใช้แบบประมาณเนี่ย ช่วงนี้เขาจะมีเนื้อผ้า ต้นแขนใหญ่เขาก็จะใส่สบาย แต่ถ้าคนแบบ เอส เอ็ม แอล แบบผอมๆไซส์เล็ก คือช่างก็จะลงมาเพื่อให้เนื้อผ้าเขาหายไป เขาแบบไม่ชอบแขนใหญ่ๆนะ ช่างก็จะลงมา อันนี้ก็จะใช้จุดนี้ก็ได้ หรือว่าจะลงมาก็ได้นะ หรือว่าจะจุดนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ดูเอานะคะ เพื่อนๆ ก็ได้ตรงนี้เราก็แบ่งค่ะ แบ่งสาม จะวัดหรือจะกะก็ได้นะคะ แบ่งสามส่วนเท่าๆกัน ขึ้น ที่หลังขึ้น เซนครึ่ง ด้านหน้าขึ้น เซนครึ่ง ด้านหน้าลง เซนครึ่ง ด้านหลังลงหนึ่งเซน ได้แล้วเราก็โค้งเลยค่ะ อย่างเนี้ยก็คือสี่เซน ถ้าเราโค้งแล้วแบบไม่ได้ก็คือ อันนี้สี่เซนคือให้เขาแบบเป็นแบบกลมๆ คือเป็นสูตรแต่ไม่ตายตัว ตอนนี้เราก็โค้ง ก็ความยาว ดูตามแบบคือไม่ยาวปิดศอกลงมานิดนึง สามส่วน สามสิบแปดเซน จากจุดนี้นะคะ สามสิบแปดเซน ก็ตีมาเลยค่ะ ตอนนี้เราจะพับเส้นนี้นะคะ ก็กิ้งออกมาค่ะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ ชิ้นหลัง ได้แล้วเราก็พับกลางเลยค่ะ พับเส้นกลาง อันนี้คือด้านหลังนะคะ อันนี้เส้นที่เรากิ้งออกมา ก็ตีลงมาตรงๆก่อนค่ะ ขอบแขนดูตามแบบแล้วก็น่าจะสี่นิ้ว สี่นิ้ว สี่นิ้ว ปลายแขนไซส์ แอล สิบสองนิ้วครึ่ง ก็หกนิ้วกับหนึ่งกระเบียดนะสิบสองนิ้วครึ่ง ก็โค้งมาเลยค่ะจุดเนี้ยที่เรากิ้งไว้เนี่ย ใช้ไม้โค้งนะคะ เส้นเขาจะหายไปนิดนึง ถ้าไม้ตรงเนี่ยเขาคือจะแข็งเกินไปนะใช้ไม้โค้ง อันนี้ปลายปลายแขนเราก็จะอยู่ประมาณสิบสองนิ้วครึ่งนะอันนี้หกนิ้วกระเบียด อันนี้ตีตรงๆเราออกสักหนึ่งเซน ได้แล้วก็ตัดเลยค่ะ แบบเขาจะแยกไม่เยอะ นี่คือด้านหน้า แยกหัวแขนรูดนิดนึง อันนี้ เก็บไป เราแยกอันนี้ก่อนนะคะ ก็ ตัดแยกมาเลยค่ะ แยกไม่เยอะ ตีเส้นกลางมาค่ะเส้นกลางแขน ก็ดูตามแบบแล้วก็รูดนิดเดียวก็สักสามเซน สามเซนอันนี้สามเซนอันนี้สามเซนก็หกเซนก็รูดนิดนึง อันนี้ดูตามแบบคือรูดนิดนึงแล้วเขาก็ไม่ได้พองแสดงว่าไม่ได้ยก ไม่ได้ยกหัวแขนนะแต่คือเราแยกตรงนี้ก็คือยกไปแล้วนิดนึงเนี่ยประมาณ สามเซนเนี่ยเราก็ใช้เส้นนี้ได้เลยค่ะ หน้าหลังก็อันนี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เราจะแยกปลายแขน อันนี้ที่ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง อันนี้ทบกระดาษนะคะ เราทบกระดาษมาเลย แล้วก็อันนี้มาวางนี้เลยค่ะ อันนี้ครึ่งนิ้ว จากจุดเนี้ยครึ่งนิ้ว ก็ตัดแยกสัก สามช่อง ช่องละครึ่งนิ้ว ก็ครึ่งนิ้ว อันนี้ครึ่งนิ้ว อันนี้ก็ไปอีกครึ่งนิ้ว อันนี้ก็ไปอีกครึ่งนิ้ว ก็ประมาณเนี้ยกำลังสวย เราก็ตัดเลยค่ะ หรือจะกิ้งออกมาก็ได้ ก็จะมีทั้งหมดแบบ ครึ่งนิ้ว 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 เท่ากับเราแยกอยู่สองนิ้ว อันนี้แบบบานไม่บานไม่มาก แบบบานไม่มาก อันนี้เราก็เอาอันนี้ออกไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เราก็ขีดกลางไว้ เส้นกลาง อันนี้คือเส้นกลาง แต่นี้ของเขาหลัง หลังมาทับหน้านะ เขาจะแบบบานนิดๆเนี่ย แต่ถ้าเพื่อนๆแบบชอบบานก็แยกได้อีกนะ แยกแบบแยกไปอีกได้ อันนี้คือหลังทับหน้าทับมาประมาณแบบ นิ้วครึ่ง จากเส้นกลางเนี่ยนิ้วครึ่ง ทับมานิดนึง เราก็โค้งเลย ตรงปลายเนี่ยเราก็แต่งเอา เราต้องการแบบโค้ง โค้งแค่ไหน อันนี้เป็นแขนแนวผ้าไหมนะ ส่วนมากก็ อัดกาวนะ เวลาเจอแขนแบบนี้ก็จะอัดกาว ก็จะประมาณเนี้ย ก็คือชิ้นเนี้ย ตัด ตัดสี่ชิ้น ก็คือ ข้างละสอง ก็สองข้างก็คือสี่ชิ้น เขาก็จะตัดเท่ากันเนี่ย เขาก็จะเกย ชิ้นหน้าเขาก็จะเกยเข้าไปข้างใน ก็จะเป็นประมาณ แต่นี้ก็คือ แต่นี้ตัวเสื้อ ตัวเสื้อเราก็จะตัด แยก เวลาวางผ้า เนี่ยช่างอันนี้ก็เก็บไว้เผื่อ เรามาแปลงแบบเราก็เอามาแล้วก็แปลงแบบได้เลย คือไม่ตัดทิ้ง ก็เนี่ยจะตัดแบบเนี้ย เวลาแปลงแบบเราก็มาติดแล้วเราก็ก๊อปออกมาเป็นตัวใหม่ มันก็ตัดแค่นี้ เวลากิ้งเราก็กิ้งเส้นเนี้ย ชิ้นนี้ก็ ชิ้นหน้านี้ก็ตัดคอออกมา ก็คือ ซ้ายขวาเท่ากัน อันนี้ก็ตัดคอ อันนี้ก็แยกชิ้น ก็ชิ้นหลังช่างก็ตัดแค่เนี้ย เพราะเวลาเราก๊อปตัวต่อไปที่ลูกค้าตัดอีก เราก็เอามาแปะ แปะกันแล้วเราก็กิ้งทำตัวใหม่ก็จะไวนะ ตัว ตัวแรกเนี่ยจะเสียเวลานิดนึง ก็จะตัดประมาณเนี้ย อันนี้ก็ตัดออกไปก็เรียบร้อยนะคะ เพื่อนๆส่งแบบมาให้ก็น่ารักดี ก็เอามาลงให้ดูนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ